สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เป็นเรื่องด่วนนะครับ ล่าสุดเนี่ยกกต.เขาได้มีหนังสือแจ้งขอความร่วมมือให้อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมเนี่ยที่สมัครเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล หรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบล หรือเป็นผู้ช่วยหาเสียงผู้สมัครรับเลือกตั้งให้งดปฏิบัติหน้าที่อสมจนกว่าการเลือกตั้งจะแล้วเสร็จนะครับ โดยในเรื่องนี้นะครับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งแจ้งว่าในการเลือกตั้งสมาชิกสภาและ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยมีอสมเนี่ยมาสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรือเข้าไปเป็นผู้ช่วยในการหาเสียงเลือกตั้ง ทั้งนี้อาสาสมัครสาธารณสุขหรืออสมเนี่ยมีบทบาทและหน้าที่ความรับผิดชอบตามระเบียบกระทรวงสาธารณสุขประจำหมู่บ้านพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กำหนดเอาไว้และในปัจจุบันเนี่ยมีบทบาทหน้าที่สำคัญเกี่ยวกับการป้องกันโควิด สิบเก้า หน้าที่อื่นๆตามที่ได้รับมอบหมายโดยที่การปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวเนี่ยมีความใกล้ชิดกับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ซึ่งอาจจะส่งผลให้การเลือกตั้งไม่เป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมดังนั้นเนี่ยเพื่อให้การจัดการเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสุจริตเที่ยงธรรมจึงขอความร่วมมือแจ้งส่วนงานที่เกี่ยวข้องขอให้อสมผู้ที่สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกหรือนายกหรือเป็นผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งก็ตามนะครับงดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าการเลือกตั้งจะแล้วเสร็จนะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้นะครับผู้ที่เป็นอสมและมาสมัครหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับให้ท่านแจ้งอสมว่าให้งดปฏิบัติหน้าที่อสมในช่วงตั้งแต่ วันนี้นะครับไปจนถึงการเลือกตั้งจะแล้วเสร็จนะครับ